กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้านรอบรองชนะเลิศ สนับสนุนโดยบัตรกดเงินสดยูเมพลัส แชมพูสมุนไพรเทียร่ามะกรูดมะลิและโปรตีนไหมสโนเกิลสควาเลนเซรั่มครีม เป๊ปซี่ ตู้เย็นมิซูบิชิอิเล็กทริก ปลากระป๋องโรซ่า
มาดูคะแนนกันนะครับคะแนนของน้องน้ำส้มก็คือ
คุณนก คะแนนเต็มหนึ่งพัน
เต็มหนึ่งพันครับกรรมการมีคนละสองร้อยคะแนน ตามอยู่สิบห้า ได้หรือไม่มาแล้วครับ
โอ้ โอ้ โอ้
เก้าร้อยเจ็ดสิบสองคะแนนครับ ถือว่าไม่เลวเลยนะครับ
เยอะนะเยอะนะเยอะแต่ว่าเนื่องจากจังหวัดสงขลานั้นมีอยู่แล้วสิบห้าคะแนน
ถือเป็นที่ดี ใช่
ตอนนี้สงขลาทำเพียงเก้าร้อยห้าสิบเจ็ดคะแนนมาดูฮะคะแนนของน้องอันจากจังหวัดสงขลาคือ เท่าไหร่ครับ ทำได้หรือไม่นะเก้าร้อยห้าสิบเจ็ดคะแนนครับคือคะแนนที่เธอต้องการ มาดูกันครับใครอ่ะเก้า
โอเค
เพราะฉะนั้นจังหวัดที่เข้าไปรอชิงนะครับหนึ่งล้านบาทจาก เอ เอส คือจังหวัดสงขลาครับ
อังคารหน้าครับเป็นการเจอกันระหว่างกรุงเทพมหานครกับชัยภูมิสวัสดีครับ
ฮะ สวัสดีครับ
สัปดาห์หน้ากรุงเทพมหานครปะทะชัยภูมิ
ดวงใจฉัน รักเธอเป็นหนึ่งแต่เธอไม่ซึ้งเหยียบย่องเยื้องยาง จำห่างเมืองแม่ย่าจากบิดอนมารดา
ในฐานะที่พี่เป็นเจ้าชายแห่งวงการ commentator พี่ขอทำนายตรงนี้เลยว่าในอนาคตหนูอาจจะเป็นเจ้าหญิงแห่งวงการลูกทุ่งก็ได้
หลังละครจบ สนุกกันทั่วประเทศกับกิจกรรมส่งตรงถึงโรงเรียนในกิ๊กดู๋แคมปัสวันนี้มากันที่โรงเรียนเทศบาลวัดป้อมแก้วจังหวัดสมุทรสงคราม เรียกเสียงฮากันตั้งแต่เงาเสียงทั้งสามท่านคุณเป็กกี้คุณดาวและคุณคิง พร้อมเกมสนุกๆชวนหัวเราะกับเก้าอี้ดนตรีประแป้ง พร้อมของรางวัลต่างๆมากมาย แถมท้ายด้วยการมอบทุนการศึกษาจำนวน สองหมื่น บาทให้กับน้องๆนักเรียนที่ตั้งใจเรียนมีความประพฤติดีและเป็นตัวอย่างที่ดีเพื่อเป็นคนดีในสังคมต่อไป
กิ๊กดูสงครามเพลงเงินล้าน
พวกเราทีมจังหวัดชลบุรีนะคะก็ทำเต็มที่สุดแล้วนะคะขอเป็นกำลังใจให้กับจังหวัดสงขลาให้เอาเงินล้านมาให้ได้เลยนะคะ
ขอบคุณชลบุรีด้วยนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้เราได้เงินล้านนะคะสามสาวจากสงขลาค่ะ